บรรยากาศครับบ้านรันเดงครับ ดี เก้าห้าห้า ลองเสียงไม่เกินหกโมงเย็น สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
อะไรสายของฝั่งนี้ทางพวกสายใหญ่สายยาวไม่เห็น
ด้านเสียงคืนนี้จัด เต็มแน่นอนครับอัดได้เต็มที่ครับ
เช็คเช็คดูเช็คดู
วัยรุ่นเยอะเขตนี้ ไหวไหมนี่ป๋านี่ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ บรรยากาศยามเย็น แดดร่มลมตก อากาศกำลังดี รอพิธีการเสร็จนะครับน่าจะประมาณหกโมงครับช่วงนี้กำลังช่วงพิธีการอยู่ หกโมงน่าจะได้ลองเสียงเต็มระบบ ดีเจเรนครับดีเจเรนมิวสิกวันนี้แสดงความยินดีครับถูกหวยหนึ่งร้อยบาท
เบียดเบียดตรอยนะติงหาสองสองเนาะ
เสียงกลางขึ้นไปแล้วเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งครับ น่าจะลองเสียงไม่เกินหกโมงครับ ที่ตรงนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะลงมาแล้วสามรอบ ป้ามาลงกี่รอบแล้วนี่สามรอบใช่ไหมนี่ สามรอบอันนี้รอบที่สามครับ สาม รอบที่สามรอบที่สาม บรรยากาศบรรยากาศแดดร่ม แล้วเริ่มเย็นนะครับกลางวันนี้ก็ร้อนครับกลางวันนี้ร้อนมาก ช่วงนี้น่าจะเข้าอากาศร้อน เต็มตัวแล้วครับช่วงนี้อากาศร้อน ติดตั้งเสร็จพิธีการที่บ้านน่าจะเสร็จพอดีครับน่าจะได้ลองเสียง ไม่เกินหกโมง หกโมงเย็น ลองเสียงไม่เกินหกโมงเย็นครับลองเสียงหกโมงเย็น รอพิธีการ ในบ้านเสร็จพอดีครับน่าจะติดตั้งอุปกรณ์แล้วเสร็จ
ลำโพงลอยฟ้า
ไปอีกโลกแล้ว
ปลากระเบนวะเนี่ย
ดีเจสะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับสวัสดีครับ
ดีเจซา
เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์สดให้ชมกัน น่าจะ ไม่เกินสองทุ่ม
ภาพยนตร์ของเราจะลงสู่จอ ตอนเที่ยงคืน
มือ มือมันกินอะไรดี ดี
ภาพยนตร์ของเราจะลง จอตอนเที่ยงคืน
แฟน แฟนคลับเยอะแยะครับรอรับชมครับนี่คืนนี้ เมาเมาก่อนแน่นอนครับ <laughs> เมาเมาแน่นอน
เมาแน่ลูกจะไม่นอนนะ เดี๋ยวลังดู
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังดู
ตกใจเลย ตกใจเลยน้อย ตึงครึ่งเลย
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับอยู่ข้างในครับถ้าใครขับรถผ่าน อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันปิดซอยเลย ซอยเข้าออก สถานที่ปิดคืนนี้สถานที่ปิด บาน นิ่ง บาน แต่ว่านี่เวทสัญญาณ ห้าจี มันดีนะอัพอัพมาเป็น ห้าจี ตัว ล่าสุดเอาพิรุธใครไซส์ของ สี่จี อยู่พิรุธไปอัพเป็น ห้าจี ได้ตัวนี้อัพซิมได้ ครับ พี่ยักษ์ครับพี่ยักษ์ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ลองเสียงไม่น่าจะเกินหกโมงนะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีคืนนี้ สถานที่ ดูพี่แป๊ะของเราครับ มือฉมังประจำทีมงานนันทวันนะครับ โซโล่เดียวเลยครับ
เป็นลมแล้ว
อืมเย็นแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้ว
นี่อยากทำงานอากาศแบบนี้แหละ
อืมฮะ
ออนทัวร์คงจะยาวนาน ยาวนานมาก แต่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าเขายันได้อยู่ ล้อไป
สิบล้อสิบล้อ
ล้อไปออนทัวร์ระยองอ่ะ
วันนี้ออกงานทั้งสองหน่วยนะครับวันนี้ อีกหน่วยอยู่ชุมพลบุรี วันนี้เฮีย ดีเจซาบะจะเดินทางไปที่ชุมพลบุรีก่อนแล้วก็จะมาต่อที่ บ้านรันเดงนะครับ จอโค้งครับจอโค้ง อากาศดีครับตอนเย็นๆเนี่ยอากาศดีมากเลยแดดไม่ร้อนแล้ว เริ่มมีลม เย็นๆ งานพี่ เสียรุ่งทั้งซิ่งครับ เดี๋ยวช่วงลองเสียงจะมาไลฟ์ให้ให้ชมกันอีกรอบนะครับเดี๋ยววันนี้ขอ อนุญาตแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงลองเสียงเดี๋ยวจะมาไลฟ์ ให้ชมให้ฟังกันอีกทีครับ